น้องปีมังกรน่ะ
พูดชัดเลยนะไม่เอา
น้องชายเอาไหม
ไอ้ อ๋อไม่ทำหนู ไม่เอา
ใครทำคะ
จะบอกไม่เอาค่ะ
ใครทำอยู่ยู
ไม่เอาจ้า อามี
มามีทำน้องปีมังกรหน่อย
จะบอก
นอนได้แล้วมามีจะเอาน้องปีมังกร
เอาลูฟี่
นอนค่ะ กี่ได้ไหมนี่คือเนี่ยน้ำพระพุ่มตัวมันเลียวนี่ น้องปีมังกรน่ะ
พูดชัดเลยนะไม่เอา
น้องชายเอาไหม
ไอ้ อ๋อไม่ทำหนู ไม่เอา
ใครทำคะ
จะบอกไม่เอาค่ะ
ใครทำอยู่ยู
ไม่เอาจ้า อามี
มามีทำน้องปีมังกรหน่อย
จะบอก
นอนได้แล้วมามีจะเอาน้องปีมังกร
เอาลูฟี่
นอนค่ะ กี่ได้ไหมนี่คือเนี่ยน้ำพระพุ่มตัวมันเลียวนี่